EP แปด ค่ะ สิบ นาที moomallคืออะไร วันนี้หัวข้อนะคะ สองหัวข้อเด็ดมากๆเลยค่ะ อยากขายของแต่ยังไม่มีของขาย โอ้หรือแม่ค้าออนไลน์ ทำยังไงดีนะ ไม่ต้องมีสินค้าก็ขายได้นะ มาทางนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกๆท่าน โค้ชครูหน่อย เป็นพี่เลี้ยงตลอดเส้นทางเลยค่ะ ผู้มีเป็นผู้มีความเชี่ยวชาญในการที่จะนำพาท่านค่ะ สู่สิ่งเหล่านี้ที่ยังมีข้อสงสัยอยู่นะคะ moomall ค่ะ นี่คือ moomall ที่นี่คือ moomall ค่ะ ท่านที่เข้ามาแล้วสวัสดีนะคะ วันนี้เป็นวันที่มีโอกาสมากๆค่ะ ที่ให้ได้มาบอกว่าคนที่อยากขายของแต่ยังไม่มีของขายทำยังไง ที่นี่ค่ะ ที่นี่ค่ะ moomall มีสินค้ากว่า ห้าพัน ชนิด มีการบริการร้านค้าอีก หนึ่งพัน รายการ และสินค้าและร้านค้าแบรนด์ดังอีก หกสิบ กว่าร้านค้า รวมทั้งสินค้าที่เชื่อมต่อกับ Lazada และ Food Panda แค่นี้พอไหมคะ ที่จะให้คุณหยิบสินค้าโดยไม่ต้องไปยกของหิ้วเลย ไม่ต้องไปยกของหิ้วนะคะ เริ่มต้นง่ายๆจากการแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอสินค้า โดยที่คุณยังไม่ได้เป็นสมาชิกอะไรของเราเลยนะคะ เพียงแต่คุณแคปหน้าจอสินค้าค่ะ แล้วก็ส่งไปยังผู้ที่ต้องการสินค้านั้นที่คุณคุ้นเคยอยู่แล้ว หรือคุณคิดว่าเขาต้องการ หรือว่าเขามีความต้องการพอดีคุณส่งไปให้เขาเลยค่ะ พอเขาดูรายละเอียดในสินค้าแล้ว สนใจ เขาสนใจ ทักมาแล้ว คุณก็บอกเขาเลยค่ะว่าโอนเงินมาเลยค่ะ เท่านี้เท่านี้ตามราคาสินค้านั้นนะคะ ให้เข้ามาในบัญชีของคุณนะ เสร็จแล้วคุณเองนะคะ เข้ามาเลยค่ะ โหลดนะคะ โหลด อ่ะ เมื่อกี้คุณโหลดไปแล้วนี่แหม ขอโทษนะคะ บอกผิด อ่ะ อย่างนั้นอย่าเพิ่ง ขอบอกสำหรับคนที่ยังไม่ทราบนะคะ โหลดแอปพลิเคชัน moomall นะคะ M O O M A L L ค่ะ moomall นะคะ moomall เป็นสีแดงๆแบบนี้นะคะ โหลดมาแล้วก็ใส่รหัสของหน่อยเลยนะคะ โค้ดครูหน่อยค่ะ รหัสแนะนำ ตัว J ตัวเล็ก ตัว M ตัวเล็ก แล้วก็ ศูนย์ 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 แล้วก็ สอง สี่ ค่ะ พอใส่เข้าไปนะคะ โอ้ย คุณก็มีสินค้ามากมายอยู่แล้วใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ คุณสามารถจะแคปหน้าจอสินค้าตัวไหนก็ได้คุณอ่านรายละเอียดแล้วเนี่ย คุณคิดเลยว่า อ๋อ มี มีลูกค้า อ่า ถ้าคุณเป็นแม่ค้าออนไลน์ใช่ไหม คุณไม่ต้องไปยกสินค้านะ คุณแค่มองสินค้ารายละเอียดสินค้า คุณไม่ต้องมาลงทุนเลยแม้แต่บาทเดียวก็ไม่ต้องเลยค่ะทำงานด้วยนิ้วนิ้วเดียวมือถือเพียงเครื่องเดียวแล้วก็เงินแค่ศูนย์บาทนะคะ แต่คุณจะต้องมีค่ะ สละเวลาในการที่จะทำงานนี้นะคะ แล้วก็เรียนรู้ค่ะ ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้นะคะ พอเรียนรู้แล้วเราได้รายได้คุณพร้อมที่จะเรียนรู้ไหมคะ นี่แหละค่ะ และทำงานที่ไหนก็ได้ ง่ายๆมีเวลาอยู่กับลูกมีเวลาอยู่กับสามีมีเวลาอยู่กับครอบครัวคุณแม่คุณย่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย อย่างนี้ดีไหมคะที่ไหนที่ไหนก็ทำได้ค่ะเพียงแต่คุณเปิดใจนะคะเปิดใจออกมาเปิดใจออกมาเท่านั้นค่ะแล้วก็เรียนรู้เรียนรู้แบบไม่หยุดเลยค่ะดูสิคะอายุเท่าไหร่ก็เริ่มได้ค่ะจากสิบแปดถึงเท่าไหร่ก็เริ่มได้จะจากมัธยมประถมก็เริ่มได้ค่ะแบบนี้ทำได้หมดทุกทางเลยค่ะเนี่ยค่ะนี่คือ moomall ค่ะ moomall moomall เท่านั้นค่ะ ยกตัวอย่างเมื่อสักครู่ใช่ไหมพอเขาสนใจแล้วคุณก็กดเข้าไปซื้อเลยโดยขอที่อยู่เข้ามาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมอย่าลืมเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะคะกดเข้าไปแล้วก็สั่ง สั่งเพราะคุณมีเงินที่เขาโอนเข้ามาในบัญชีคุณอยู่แล้วคุณก็สั่งแล้วคุณก็ ส่งตรงโดยที่คุณไม่ต้องไปส่งเองคุณไม่ต้องไปไปรษณีย์คุณไม่ต้องไปบริษัทที่ส่งของต่างๆเลยคุณอยู่เฉยๆใช้สมองใช้นิ้วเพียงเครื่องเดียวใช้สายตาเพียงเท่านี้คุณก็จะได้รับรายได้แล้วเห็นไหมคะนี่แหละค่ะสำคัญมากๆค่ะโดยที่คุณอ่ะครั้งแรกคุณยังไม่ได้มาเป็นสมาชิกนะคุณเมื่อคุณขายชิ้นที่หนึ่งแล้วใช่ไหมสมมุติว่าคะแนนสินค้านั้นอ่ะมีอยู่สิบ เอ็ม พี นะคะสิบ เอ็ม พี คุณก็ขายชิ้นต่อไปเรื่อยๆอะไรก็ได้หยิบเข้ามาเลยน่าสนใจที่คิดว่าลูกค้าของคุณจะสนใจใช่ไหมให้รวมกันภายในสามสิบวันแรกนะคะนับจากวันที่คุณโหลดแอปพลิเคชัน moomall นี้นะคะภายในสามสิบวันแรกอย่าเกินนะคะให้ได้คะแนนทั้งหมดสองร้อยห้าสิบ เอ็ม พี พอได้แล้วเท่านั้นแหละค่ะคุณได้เป็นสมาชิก Pacer ที่จะได้ลิงก์รหัสแนะนำเป็นของตัวเองนะคะไม่ต้องไปแคปหน้าจอสินค้าอีกแล้วนะคะไปที่สินค้านั้นๆแล้วกดไปที่สินค้านั้นได้เลยแล้วก็กดแชร์ที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะคะหรือแม้แต่แชร์ sale page ไปก็ได้ด้วยเห็นไหมคะ อย่างที่หน่อยเล่าให้ฟังมาก่อนใน อี พี ก่อนๆนั่นแหละค่ะก็คือว่าถ้าคุณแชร์ลิงก์รหัสแนะนำของคุณไปนะคะคนที่กดเข้าลิงก์รหัสแนะนำของคุณคุณจะต้องคาดหวังแล้วว่าคนนี้แหละก็จะมาเป็นแม่ค้าออนไลน์อย่างฉันหรืออยากจะได้รายได้ในการทำงานมือกระเป๋าที่สองก็ได้หรือกระเป๋าที่หนึ่งก็ได้นะคะแล้วแต่เลยค่ะเป็นอิสระเพราะการเป็น Pacer นั้นเป็นธุรกิจเป็นนักธุรกิจนักการตลาด moomall นะคะ ซึ่งเป็นธุรกิจของคุณเองค่ะแต่คุณได้โอกาสในการเป็นเจ้าของห้าง moomall นี้ได้ด้วยตัวของคุณเองเพราะฉะนั้นคุณจะต้องวางแผนคิดวิเคราะห์ว่าคุณต้องการรายได้ขนาดไหนเพราะเรามีรายได้ให้คุณแบบไร้ขีดจำกัดเลยนะคะแบบนี้แหละค่ะแล้วคุณก็สะสมคะแนนเนี่ยเข้าไปเรื่อยๆเข้าไปเรื่อยๆเห็นไหมคะรวมทั้งการแชร์ sale page ออกไปแล้วก็ยังมีอะไรอีกโอ้โหได้รายได้เข้ามาเป็นรายวันตึ้งตึ้งตึ้งตึ เข้ามาเห็นไหมแล้วถ้าเป็นแชร์ sales page แล้วไม่ใช่แค่รายได้นะยังได้คะแนน เอ็ม พี สะสมเพื่อให้คุณสะสมสะสมสะสมเพื่อให้คุณกลายเป็นจากระดับล่างสุด สองร้อยห้าสิบ เอ็ม พี เราเรียกว่า เจ พี นะคะมาถึงรวมเป็นอีกสองร้อยห้าสิบเป็นห้าร้อย เอ็ม พี ภายในหกสิบวันนะคะและเป็น อี พี Executive Pacer ภายในเก้าสิบวันให้ได้ สองพัน เอ็ม พี แค่นี้ค่ะคุณก็จะได้รายได้แบบไร้ขีดจำกัดแล้วแล้วเมื่อคุณทำได้ถึงที่สุดเนี่ยนะคะเราจะมีตำแหน่งให้คุณ เอ็ม หนึ่ง ไปจนถึง เอ็ม ยี่สิบ เมื่อถึง เอ็ม ยี่สิบ รายได้ของคุณถึงขนาด หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นสี่ร้อย บาทต่อเดือนน่ะแล้วคุณบอกว่าฉันยังสนุกอยู่นะฉันยังอยากทำอยู่นะบอก moomall มาเลยค่ะ moomall จะมอบรหัสให้คุณฟรีๆอีกสองรหัสให้คุณไปวางด้านซ้ายวางด้านขวาวางด้านซ้ายด้านขวาใช่ไหมคะแล้วคุณก็ทำไปเรื่อยๆคุณก็ทำไปเรื่อยๆคุณก็ได้อีกแล้วหนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นสี่ร้อยบาทต่อเดือนอีกแล้วคุณก็บอกว่ายังสนุกอยู่ยังไม่พออยู่ไหนๆก็ทำได้ฉันชอบมากเลยใช่ไหมคะโอเคเลยค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติค่ะไม่ยากแล้วเมื่อไหร่ก็ตามคุณขอมาอีก moomall ก็ให้อีกค่ะไปวางซ้ายวางขวาอีกทำได้อีกทำได้อีกทำได้อีกก็ให้ตลอดเวลาแล้วคุณบอกว่าโอ้ยฉันคิดถึงลูกของฉันแล้วฉันอยากจะมอบมรดกนี้ให้กับทายาทที่ถูกต้องตามกฎหมายของฉันคุณก็มอบให้กับทายาทได้เลยค่ะเห็นไหมคะไม่ว่าคุณจะเป็นบุคคลธรรมดาบุคคลที่เป็นแม่ค้าออนไลน์มาก่อนคุณสบายมากค่ะทุกอย่างมีแต่คำว่าไม่ต้องนะคะไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องไปซื้อสินค้าไม่ต้องลงทุนไม่ต้องไปส่งของเองไม่ต้องจดรายการเพราะว่า moomall คือ one app one service ค่ะทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลยค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะโค้ชครูหน่อยนะคะจะนำพาเป็นพี่เลี้ยงนะคะ จูงมือคุณจับมือคุณทำสู่ความสำเร็จเท่าที่คุณต้องการเลยค่ะ อย่าลืมนะคะกดโหลดนะคะโค้ชครูหน่อยจะรอค่ะรอดูในระบบนะคะว่าคุณกดเข้ามาแล้วหรือยังวันนี้บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ